อืม
อ้าวรั่ว
เอาล่ะวันนี้
มีอยู่นะอยู่ในกระเป๋า
จะลองใส่ผ้าใบดูอ๋อนี่ไง
อืมใช่เนี่ยอาจจะเป็นแกรนด์แคน ยอน
In 200 meters, turn right.
เออ
แดดแยง มันต้องแบบเป็นพวกแบบลุยๆหน่อยจะรู้
ไปไปไป
ไปได้ปะวะนะ
ไม่รู้สิ
เข้ามาใกล้ภูเขาจัดอะ
อืม
ดิ ถ้าบินโดรนนี่อย่างสวยเลย
เออใช่ ถ้าไปทางไหนอะ ใช่เหรอวะ มันก็มีรอยรถไปอะแหละ มันก็ต้องลองไปอ่ะ
แต่ดูแมปอะมันไปได้มันอยู่ตรงนู้นแหละแต่มันต้องไปอีกหน่อย
เออไปได้
ไปได้
เออมันแคบแค่ตรงนี้แหละ เออไปก็ต้องลองไปอ่ะ <laughs> เออลึกลับจริงๆโอ้โหเนี่ย
ใครจะสรรหามา
ก็ไม่มีป้ายเพื่อบอกอะไรเลยอะ
นี่ไงป้ายจิ๋วนี่เปล่าป้ายแดงนี่เปล่าเนี่ยสีแดงอะ
ไปนั่นแหละ
นี่เปล่า
ไปได้
ป้ายสีแดงคืออะไร
เออ
นี่เปล่า เขาทะลุมิ
เขตทุ่นระเบิด <laughs> โอ้ยขอบคุณที่มีป้ายอย่าบอกว่าป้าย
บริเวณเพื่อการอนุรักษ์
โอ้ย
เปิดแมปเลยแบบเปิดแบบพี่ไม่ได้
เปิดดูดิ
อืม
ตรงไปบอก
ตรงไปเรื่อยๆ
ตรงไปเรื่อยๆเลยไม่มีตรงไม่มีเลี้ยวเลย
มันเข้ามาลึกลับจริง
เออทำไมเขาไม่มีแบบให้เช่าจักรยาน
ไม่ใช่เว็บร้อย
มันจะขูดรถค่ะ
อ่ะช่วยกัน
ดีดนะจะดีดนะ
เออ ลงไปดิลงไปหักตรงนี้ดิ ลงไปดิ โคตรแข็งอะ
เปิดดิ
ตามมา
เออตลกว่ะค่ะ
นู่นเอาไปเกี่ยวดึงมันไปเกี่ยวทางไหนก็ได้ลูก
เออ
หมดเรื่องหมดราว ต้องกู้ภัยด้วย
แบบว่าเกี่ยวแบบ
รถผิดประเภท ถ้าเป็นรถฟอร์ดเรนเจอร์ไม่ว่าสักคำ เฮ้ย
คือไอคนที่เขามาคือเขาปล่อยให้มันขูดไปเลยเหรอ มียันหนู
ตัวอะไรวะนั่น
บอกแล้วว่าหนู
ไม่ใช่กระรอกกระรอก
ไม่ใช่มันหยิบกระลอกตายวะ
นี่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 
อ๋อ
นี่นี่วิ่งนี่นี่
อุ้ยกระรอกน้อย
กระรอก กระรอกน้อย
คือป่าจัดอะ
กิ่งไม้เลย
โอ้โห
โอ้มันไปได้เหรอวะ
ไปไม่ได้ไหมเนี่ยพ่อลงนี่
ทำไมเป็นงั้นวะมันมีคนมาจริงปะเนี่ย
เอาแล้วไป โอ้ยน้ำเว้ย
มีหนามด้วย
มา
เยอะมาทางนู้นเยอะ
มาเลย มันไม่มีวี่แววนะ แต่ใช่เหรอวะ ไปไม่ได้ รถติดเนี่ยเขาเอาหินมายัดเนี่ย เนี่ยล้อนั่นจะจม รถเก๋งเตี้ย มีคนหาหน่อไม้ด้วยเนี่ย
ถอยไปตรงนั้น
ถอยไป ถอยไปเรื่อยๆ โอ้ ถอยไป ได้เยอะได้เยอะ เดินหน้าไป มันมาผิดทางหรือเปล่าวะเนี่ย
เออ แต่แบบมันก็บอกให้มาทางนี้ได้นะ
มันได้นะแต่ว่ามันไม่ได้อะ
เออแล้วจะรู้ได้ไงว่าทางไหนได้ไม่ได้
เราต้องไปตรงบ้านตรงเขาแถวๆนั่นก่อน
สงสัยได้ลงไปลงเอาน้ำอีกแล้วเมื่อกี้ ขึ้น แบบพาเข้าป่าว่ะ
แล้วมันจะมืดแล้วด้วยดิ
เออมันจะมืด เต็มขางเกงน้องเลย
แล้วน้องไปลุย
ล่อนกระจกเอาลงอีกก็ได้นี่
แล้วน้องไปลุยเลย
เอาลุยกระจกออกมาเอาทิ้งไปข้างนอก
มันเป็นหนามนี่ไงเต็มเลยนะมันเป็นหนาม
เสื้อก็โดนหนามทิ่มอีก เป็นขุยเลย
แค่เดินลงไปตะเกียนะ
มันมาเต็มตรงนี้ตีนะข้างหลัง
ลองมือลูก
แกทิ้งไป
เออ
นั่นแหละเข้าไปทางนี้แหละนั่นแหละ มันหัวติด โอ้ย หนามเกี่ยวได้เลือดเลยโอ้ตรงนี้มันลึกมากเลยเนี่ย เงียบสงบดีจริงๆนะเนี่ย มีเขาอยู่หลายลูก แต่ไม่รู้เขาเข้าทางไหน
จะไปโผล่ตรงไหน ตรงรูเหรอ
ไม่รู้มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
น้องทำไมอ่ะ เหม็นเลย
เราหลงทางมายังไงกันวะ <laughs> โอ้โห โอ้นี่สวยมากเลย